สังคมเราในปัจจุบันเนี่ย อาจารย์เนี่ยไม่มีใครจะรู้ดีไปกว่าอาจารย์เรื่องเนี้ยเพราะ เพราะว่าเออเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตน
เห็นชัดเลย
เพราะอาจารย์คือคนที่โดนเยอะที่สุดในเวลานี้นะ
เห็นชัดเลย
เออเห็นชัดที่สุดเลยว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์คือจริงๆอาจารย์ไม่ได้ติดเลยนะคนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยอาจารย์อนุโมทนาสาธุด้วยเป็นเรื่องที่ดีแก่การกล่าวกันตำหนิติติงกันตามธรรม แต่ปัญหาในยุคปัจจุบันมันติติงกันเนี่ยมันติติงกันด้วยกิเลสกิเลสตัณหามันเอาไปแขวนมันเอาไปแขวะมันเอาไปด่าแล้วมันก็ไปนั่งขำกัน อันเนี้ยมันเป็นลักษณะสันดานของการหัวเราะเยาะเย้ยอย่างบางคนใครด่าอาจารย์เกลียดอาจารย์อย่างเงี้ยพอเวลามีใครโพสต์ประจานอาจารย์แขวนอาจารย์ตำหนิติติงเรื่องการสอนผิดสอนพลาดก็จะมีคนบางคนไปคอมเมนต์แล้วก็จะเป็นคนที่บอกตัวเองว่าตัวเองเก่งด้านธรรมะรู้ธรรมะรู้พระไตรปิฎกจบแบบนั้นมาเรียนแบบนี้มาแต่ไปนั่งหัวเราะไปนั่งขำขันมันเป็นลักษณะของการเยาะเย้ยไม่ใช้มรรคแปดในการปฏิบัติรู้ธรรมแต่ปฏิบัติไม่ได้จะมีประโยชน์อะไรในการรู้นั้นเป็นปริยัติที่เป็นงูพิษเป็นปริยัติที่เป็นหมันเปล่าเพราะคนที่รู้ปริยัติแต่ปฏิบัติไม่ได้จะเกิดประโยชน์กับตนเองและจะเกิดประโยชน์กับผู้อื่นได้ยังไง ตัวเราเองเนี่ยกลับบอกว่าเราพยายามปกปักรักษาคุ้มครองพระศาสนาแต่ตัวเราเองกลับกำลังทำพฤติกรรมที่ไม่สามารถปกปักรักษาพระศาสนาได้ด้วยการไม่เริ่มต้นที่ตัวเอง พระพุทธเจ้าบอกว่าเรายังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับคนอื่นเจตนาดีมากเลยอยากให้ประโยชน์เนี่ยเกิดกับขึ้นทุกคนในสังคมแต่ไม่คิดจะกลับมาปฏิบัติที่ตัวเองก่อนประโยชน์นั้นย่อมไม่เกิดขึ้นกับผู้อื่น แสดงว่าเรากำลังไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าแม้เราจะปรารถนาดีกับบุคคลอื่นแค่ไหนก็ตามสุดท้ายมันก็ต้องวิ่งกลับมาทำที่ตัวเองอยู่ดี คำถามตัวเองทำดีแล้วหรือยังก่อนจะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขาตัวเองสามารถปฏิบัติตามมรรควิธีที่พระพุทธเจ้าบอกจนตัวเองสามารถมีความสุขและสามารถเดินพ้นจากความทุกข์ได้แล้วหรือยังแต่ก็ยังสุดท้ายเราวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นจนลืมดูตัวเองไปว่าในขณะที่เราวิพากษ์วิจารณ์เรามีความโกรธความเกลียดความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายไหมเรามีความจองล้างจองผลาญพยาบาทเบียดเบียนเขาหรือเปล่าเรามีอภัยทานอเวละทานอภยาปัชชาทานต่อบุคคลที่เรากำลังวิพากษ์วิจารณ์ไหมเราวิพากษ์วิจารณ์ด้วยกุศลกรรมบทสิบหรือเปล่าเราวิพากษ์วิจารณ์ด้วยพรหมวิหารสี่มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อคนที่เขากำลัง สอนผิดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรากำลังตำหนิตีติงเขาเนี่ยเรามีพรหมวิหารสี่ในการตำหนิเขาไหมแต่ปัจจุบันที่อาจารย์เห็นอยู่เนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเขาไม่ได้ติเพื่อ ก่อให้เกิดประโยชน์แต่ในสังคมเป็นการติเพื่อทำลายบุคคลหนึ่งให้ล่มจมล้มเหลว อย่างอาจารย์เจอเนี่ยเขาพยายามจะยุติบทบาทของการพูดของอาจารย์ให้อาจารย์เนี่ยหยุดพูดอย่างเมื่อเช้าเนี่ยก่อนหน้าจะไลฟ์สดอาจารย์ถามวันนี้นั่งคุยกันเมื่อเช้าวันนี้บอกวันนี้เคยโดนจะก็ตกใจ ว่าวันนี้ไม่ได้ด่าใครเลยยังโดนแล้วถ้ากูด่าขนาดนี้กูจะโดนขนาดไหนเนี่ยมันไม่แปลกใจว่าทำไมทัวร์ลงคิวเทเคยโดนไหม
เรื่อง
เนี่ยเดี๋ยวมีคนมาด่าเราการสอนธรรมะวิพากษ์วิจารณ์แต่อ๋อคิวเทอาจจะไม่มีมุม
อ๋อมี มีแต่ด่าด่าเรื่องอื่นนะครับ
อ๋อด่าเรื่องอื่น
ด่าชั่ว
ไม่ได้ด่าเรื่องการสอนธรรมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแต่เรื่องการสอนธรรมเรายังไม่เคยมีประสบการณ์โดนด่าใช่ไหม
ยังยัง
ยังใช่ไหมวีเคยโดนยัง อ๋อมีคนมาติเราด้วยเหรอโอ้ยเราพูดแบบนั้นไม่แทบจะไม่ได้พลาดแต่พิงตำราเลยด้วยซ้ำไปทำไมยังโดนอีกวะ แต่อาร์ตโดนอยู่แล้วใช่ไหม
ผมนี่มีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยยิ่งโดนไปใหญ่เลยครับ
อ๋อเนี่ยปัญหาคือเราไม่ติเพื่อก่อแต่เราติกันเพื่อทำลายทำร้ายกันอย่างวันนี้พูดอะสุดท้ายแล้ว เนี่ยสี่คนห้าคนเนี่ยเราพยายามทำเพื่ออะไรเพื่อให้วัยรุ่นคนในปัจจุบันเนี่ยที่มันติดอยู่กับความงมงายไร้สาระเพ้อเจ้อการบนบานศาลกล่าวอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาลให้คนเหล่านี้ก้าวเข้ามาวัยรุ่นเยาวชนเราเนี่ยก้าวเข้ามาสู่ยุคปัจจุบันคือมาได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดสงบระงับรู้ยิ่งรู้พร้อมเพื่อมรรคผลนิพพาน เรากำลังจูงคนวัยรุ่นเหล่านี้เข้ามารู้ธรรมะในเบื้องต้นเพื่อเดินไปสู่ท่ามกลางและสิ้นสุดต่อไปแต่ปรากฏผู้หลักผู้ใหญ่บางคนคนที่ศึกษาเล่าเรียนตำรับตำราบางคนกลับไม่ยอมในการที่จะขวนขวายกลับมานั่งตำหนิติติงอันนี้สอนผิดอันนี้สอนพลาดอันนี้สอนไม่ใช่อันนี้ไม่ดีเรากำลังรวบรวมพลังกันในการทำให้คนเนี่ยมีความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องก่อนเรียกว่าสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นคือเบื้องของการคิดว่า กรรมหรือสุขทุกข์มีคนบันดาลกรรมหรือสุขทุกข์ตนเองบันดาลกรรมหรือสุขทุกข์ทั้งตนเองผู้อื่นช่วยกันโดนบันดาลกรรมหรือสุขทุกข์เกิดขึ้นเองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยเรากำลังแก้ไขความเห็นผิดสี่อย่างนี้ ดังนั้นใครก็ตามที่ยังมีความเข้าใจว่าเราไปแตะล่วงเกินกับพระไตรปิฎกสอนผิดสอนพลาดมันมีโอกาสจำผิดจำพลาดได้เป็นเรื่องธรรมดาเมื่อคุณตำหนิมาเราจะพยายามแก้ไขใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมเราไม่ใช่คนดื้อด้านแต่เจตนาของเราในการทำเราทำเพื่ออะไรทำเพื่อดึงวัยรุ่นในยุคใหม่ที่จะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตข้างหน้ามีโอกาสในการพัฒนาสังคมต่อไปให้ดียิ่งขึ้นไปเราต้องการจะแก้ไขความเห็นหมอดูร่างทรงเต็มประเทศไปหมดการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเต็มประเทศเต็มประเทศไปหมดการเดินเข้าไปวัดก็เป็นเรื่องของการบนบานศาลกล่าวการไหว้เทพเทวาไม่ใช่ไปเอาปัญญาไม่ใช่ไปเอาหลักธรรมคำสอนไม่ใช่ไปเอาธรรมะ แต่ไปเอาอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เป็นเดรัจฉานวิชาด้านไสยศาสตร์ ที่ไม่ใช่พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์แห่งการหลับไหลเนี่ยดังนั้นการที่เรากำลังทำอยู่คือการดึงคนที่เขาพอมีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นอยู่บ้างเดินเข้ามาแล้วแก้ไขความเห็นผิดใหม่ซะเรากำลังทำอยู่แต่โดนขัดขาโดนขวางโดนกั้นโดนล้มซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดจากผลประโยชน์หรือเกิดจากความอิจฉาริษยาหรือเกิดจากความเมตตาสงสารจริงๆแต่พอเวลาบอกว่าเกิดจากความเมตตาสงสารจริงๆแต่พฤติกรรมที่แสดงออกมามันไม่ได้มีอาการของคำว่าเมตตาบางคนก็หนักข้อถึงขั้นฟ้องร้องคนอื่นเพราะว่าบอกว่าไอ้คนนี้สอนผิดคนนี้ไปด่าทอต่อว่าตำหนิติติงต่อบุคคลนั้นบุคคลนี้ต้องฟ้องให้มันยุติบทบาท ค่ะสุดท้ายแล้วเห็นไหมมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆว่าที่เขาพูดกันว่าคุณเนี่ยตำหนิติติงคนอื่นไม่ได้ตำหนิติติงโดยธรรมไม่ได้ติติตำหนิติติงด้วยความเมตตาแต่คุณตำหนิติติงด้วยการอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเบียดเบียน ธรรมะนี้พระพุทธเจ้าไม่ให้เอากฎหมายไปเกี่ยวข้อง อาจารย์ถึงบอกว่าใครก็ตามใครก็ตามไม่จำเพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเอาเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองไปเที่ยวข่มขี่ข่มเหงฟ้องร้องกับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามธรรมเหมือนกันนั่นเรียกว่าปฏิบัติตามธรรมไม่สมควรแก่ธรรมคนเหล่านั้นไม่ได้รู้ธรรมะจริงไม่สามารถปฏิบัติตามหลักธรรมะได้จริงเพราะกำลังทำลายยัดเยียดข้อกล่าวหาแม้มันจะเป็นการตำหนิกันบ้างทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างควรแก่การให้อภัยกันตำหนิติติงกันตามธรรมเคลียร์กันให้เข้าใจตามหลักเหตุและผลไม่ใช่ตั้งแง่ตั้งงอนกันแล้วก็ไปนั่งฟ้องร้องกันแล้วไปตั้งเงื่อนไขคนนั้นต้องทำแบบนี้คนนี้ต้องทำแบบนั้นคนนั้นต้องมาขอโทษขอขมาแบบนี้คนนี้ต้องไปทำแบบนู้นแบบนั้นคนนั้นต้องไปโพสต์ขอโทษตรงนี้ตรงนั้น มันเป็นการตั้งเงื่อนไขที่ไม่ถูกต้อง เขาอยากจะทำเราต้องให้เขาทำด้วยความเต็มใจเราบอกเขาได้เออไปทำแบบนี้นะไปทำแบบนั้นด้วยความเต็มใจไม่ใช่ไปบังคับเขาคุณต้องทำแบบนี้คุณต้องทำแบบนั้นถ้าคุณไม่ทำแบบนี้ฉันจะไม่ให้อภัยคุณ ถ้าคำถามคือภายนอกเขาเต็มเขาทำแบบนั้นเพราะเขาจำเป็นต้องทำด้วยกฎหมายบ้านเมืองบีบคอบังคับเขาแต่ในใจเขาไม่ได้มีเจตนาในการนอบน้อมไม่ได้มีเจตนาในการเคารพคำถามคือจะมีประโยชน์อะไรแล้วคนที่ได้วิบากกรรมเราก็ได้รับวิบากกรรมวันหนึ่งข้างหน้าเราไปทำอะไรผิดพลาดเขาก็จะบีบคอเราหักคอเราให้เราทำแบบนี้เหมือนกัน ดังนั้นวางกันเถอะอุเบกขากันบ้างก็ได้ตักเตือนกันตามธรรมชี้โทษกันตามธรรมแล้วเวลาชี้โทษเนี่ยควรมาบอกกันรายบุคคลติดต่อกันเข้ามาไปคุยกันไปบอกกันไปคุยกันอย่าไปทิ่มแทงกันด้วยวาจาหอกปากอย่าเอาคนใดคนหนึ่งไปแขวนแล้วอ้างว่าปกปักรักษาพระศาสนานั่นไม่ใช่วิถีของการปกปักนั่นเป็นวิถีของการทำลายและช่วยกันขวนขวายในการพูดพระสัทธรรมต่อไปเราพูดของตัวเองก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปแตะคนอื่นก็ได้ใครพูดผิดเรายกคำพูดเขาก็ได้แต่ไม่จำเป็นต้องเอ้ยไอคนชื่อวันนี้เนี่ยมันพูดแบบนี้นะแล้วก็เอาคลิปหน้าเขาไปแขวนลอยๆมันเป็นการประจานไม่เคารพต่อธรรมและไม่เคารพต่อผู้พูดธรรมกล่าวธรรม คนพูดธรรมกล่าวธรรมมีผิดมีพลาดเป็นเรื่องธรรมดาแต่นั่นเขาก็ปฏิบัติธรรมอยู่อย่าไปชี้หน้าเขาว่าเนี่ยเรียกว่าไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรมรู้ได้ยังไงไปนั่งเฝ้าหอยเฝ้าหำเขาอยู่เหรอถึงได้รู้ว่าเขาไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรมเขาอาจจะกำลังปฏิบัติธรรมอยู่เราไม่รู้เฮ้ยอย่าไปเชื่อเลยว่ามันรักษาศีลห้าจริงอย่าไปเชื่อแล้วมันรักษาศีลแปดจริงเราไปนอนอยู่กับเขายี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอเราถึงได้รู้ว่าเขารักษาจริงหรือไม่รักษาจริงคำถามคือถ้าเขารักษาจริงคนที่ได้รับผลของการกระทำตัวเรารับเต็มๆเลยนะเราต้องรับผลจากการไปปรามาสว่าร้ายดูถูกเหยียดหยามทำลายทำร้ายต่อบุคคลผู้มีศีลยิ่งเขามีภูมิธรรมมากเท่าไหร่เรายิ่งรับวิบากกรรมมากเท่านั้นรับไหวเหรอเรามองไม่เห็นตัวเองเห็นไหม เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคนที่สอนธรรมะในทุกวันนี้ไม่พิจารณาเห็นโทษภัยที่กำลังเกิดขึ้นต่ออนาคตข้างหน้าเราไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่นมันมีวิบากเราอย่าเอาธรรมะมาอ้างว่าเราปกปักรักษาพระสัทธรรมแต่เจตนาเราเนี่ยแหละมันเป็นตัวรับผลของวิบากกรรมอย่างชัดเจนดังนั้นกลับมาสำรวจระวังแก้ไขที่ตัวเราเองเรากำลังทำประโยชน์เพื่อหมู่คณะเรากำลังทำประโยชน์เพื่อสังคมรุ่นใหม่ ประโยชน์เพื่อสังคมวงกว้างเพื่อให้เขาเนี่ยเลิกสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาดูดวง อะไรซัดแก่ซัดลำเครื่องรางของขลังเรากำลังให้คนเนี่ยตัดตัวเนี่ยออกจากชีวิตเขาแล้วเริ่มต้นเข้ามาศึกษาหลักกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตไม่ใช่ไปอยู่กับการอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลดังนั้นพวกคุณทุกคนควรแก่การสนับสนุนส่งเสริมพวกเราหรือไม่งั้นก็มาเป็นพวกเดียวกันกับเรามานั่งคุยกันมานั่งจิบน้ำชามานั่งกินอะไรกันก็ได้แล้วลองคุยกันเอ้ยลองปรับตัวนี้หน่อยไหมลองทำตัวนี้หน่อยเราจะช่วยด้านนี้เรามีความรู้ด้านนี้เรามีความรู้เรื่องตำรับตำราเดี๋ยวจะแนะนำเรื่องนี้ให้โอเคไหมได้เลยเดี๋ยวจัดคอร์สจะเชิญมาให้เป็นวิทยากรในการเสวนาธรรมว่าให้ช่วยตำรับตำราพูดเรื่องนี้เรื่องนี้ ทำไมไม่จับมือร่วมกันทำไมไม่ช่วยกันและอย่างหนึ่งทีมงานเราแต่ละคนหรือคนที่ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมอุปถัมภ์อุปถัมภ์เราครูบาอาจารย์เรามีคนที่มีสภาวิทยาการ เชี่ยวชาญด้านตำรับตำราจบอภิธรรมก็มีจบบาลีเก้าประโยคก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่เมื่อเราทำผิดเขาก็จะคอยสะกิดตำหนิเราก็ทำคืนต่อทำสำรวมระวังแล้วเราต่อไปข้างหน้าเรารู้แล้วว่าครั้งนี้ผิดครั้งหน้าจะผิดอีกไหมมันก็จะไม่ผิดมันจะผิดเรื่องอื่นๆไปได้เสมอแหละแต่เรื่องเดิมที่เคยผิดแล้วมันจะไม่ผิดซ้ำเรื่องเดิมเพราะอะไรเรารู้แล้วว่าเรื่องนี้เราทำผิดแต่เรื่องต่อๆไปมันมีโอกาสพลาดได้ไหมพลาดได้สิพระไตรปิฎกมีตั้งสี่สิบห้าเล่มแล้วคนจ้องจับผิดก็มีเต็มไปหมดมีเป็นร้อยเป็นพันคนมันจะไม่ผิดมันจะเป็นไปได้ยังไงคนที่จ้องจับผิดตัวเองไม่มีโอกาสในการผิดเลยเหรอตัวเองก็มีโอกาสในการผิดดังนั้นทุกคนมันมีโอกาสผิดหมดแต่เวลาตัวเองผิดนั่งหลบซ่อนไม่พูดอะไรเก็บเข้าใต้โต๊ะแต่เวลาคนอื่นผิดโอ้โหประจานออกมาไม้ทั้งท่อนในตาของตัวเองยังเอาออกไม่ได้ไม่ต้องไปคิดจะเขี่ยขี้ผงในตาของชาวบ้านเขาเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เตือนสติกันอาจารย์ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะสอนกับคนที่ไม่เชื่ออาจารย์จะสอนเฉพาะกับกลุ่มลูกศิษย์คนที่เชื่อถือเราเท่านั้นส่วนใครที่ไม่เชื่อใครที่ไม่นับถือกันไม่จำเป็นต้องฟังก็ได้เดินจากออกไปเดินออกไปไสหัวกระบาลออกไปไถหัวออกไปก็ได้อย่ามาอยู่ที่ตรงนี้เพราะอะไรมันจะเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนใครฟังแล้วรู้สึกขัดหูขัดเคืองใจไม่จำเป็นต้องฟังเดินออกไปใครฟังแล้วรู้สึกเกิดประโยชน์มีประโยชน์เราเอามาฟังแล้วปฏิบัติตามได้ฟังต่อไปแค่นั้นเองเพราะนั้นหน้าที่เราคืออย่ามาสนใจที่ตัวผู้พูดเนี่ยผู้พูดแต่ละคนพูดยังไงไม่ต้องสนใจสนใจที่เนื้อหาธรรมคนที่เก่งอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งฟังเราก็ได้คุณควรจะไปฟังแก่คนที่เก่งกว่าคุณไม่ใช่เหรอพวกเรายังไม่ได้เก่งเท่ากับคุณที่เป็นนักวิชาการเป็นนักอภิธรรมเป็นนักตำรับตำราเราไม่ได้เก่งเท่าคุณเราไปเถียงสู้คุณในเรื่องของความรู้ความสามารถไม่ได้แต่อย่างน้อยที่สุดเรากำลังทำประโยชน์อย่างน้อยที่สุดเราเป็นคนดังกว่าคุณแน่นอนเราเป็นคนที่คนรู้จักมากกว่าคุณแน่นอนทำไมคุณไม่ใช้โอกาสนี้ในการเอาความรู้ของคุณมาฝากไว้กับพวกเราและให้พวกเราเอาความรู้ของคุณไปเผยแผ่ต่อให้กับคนหมู่มากต่อไปเฮ้ยเรามีกำลังในการคิวเทคนติดตามกี่คนตอนวันนี้
แปด
สิบล้าน
เก้าล้านเก้าล้าน
แล้วมั้งเก้า
เก้าล้านสิบล้านเนี่ยดูดิคนติดตามเขาเนี่ยเขาเป็นคนดังแล้วเขามีความเข้าใจหลักคำสอนเอาคำสอนเราที่ติดตามเขาเอามา วันนี้ทุกวันนี้คนติดตามเท่าไหร่แล้ว
เอ่อถ้า
รวมกันหมดเลย
ถ้ารวมกันประมาณสามแสนกว่า
ประมาณสามแสนกว่าคนเนี่ยแล้วคนรู้จักเขาเอาจริงๆนะคนที่ไม่ได้ติดตามเขาและรู้จักเขาเคยเห็นผ่านออนไลน์แล้วฟังแบบผ่านๆแล้วตั้งใจหยุดฟังผ่านแล้วมันจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำไมไม่อาศัยเขาอ่ะเป็นตัวในการกระจายเสียงกระจายข่าวโดยเอาความรู้ของคุณที่คุณบอกรู้เยอะมาฝากบอกเขามาแก้กับเขามันไม่ง่ายกว่าเหรอ วีวีวีตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่
ประมาณแสนสองแสน
ประมาณแสนสองแสนอย่างเงี้ยแล้วคนก็รู้จักเขาเพิ่มขึ้นคนรู้จักหน้าตาเขาเพราะเขาเป็นคนหล่ออย่างเงี้ยคนก็จะรู้จักเขาเยอะขึ้นจากการที่เขาโปรโมทประชาสัมพันธ์อาร์ตสอนด้านหลักวิทยาศาสตร์ด้วยกับธรรมะด้วยตอนนี้เรามีคนติดตามกี่คน
ถ้ารวมกันก็ประมาณแสนนิดๆ
ประมาณแสนนิดๆอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยอย่างอาจารย์ปัจจุบันมีคนติดตามประมาณสี่ล้านกว่าคนอย่างเงี้ยหน้าที่เราคืออะไรเฮ้ยเราเป็นคนดังเนี่ยกลุ่มแบบเนี้ยมันเป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนอยู่ในกระแสของสังคมทำไมไม่อาศัยพวกเราเป็นกระบอกเสียงในการเผยแผ่สิ่งที่เป็นหลักสัจจะความจริงสิ่งที่กอบด้วยประโยชน์สิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลดึงคนออกจากความงมงายไร้สาระดึงคนออกจากความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นที่ถูกต้องทำไมคุณไม่คิดว่าเฮ้ยเรากำลังเคลียร์ความเห็นผิดคนเบื้องต้นแล้วเรากำลังส่งคนเหล่านี้ไปหาคุณในท่ามกลางและที่สุดทำไมคุณไม่มองแบบนี้ว่าคุณมีความรู้ใช่ไหมเดี๋ยวพอเวลาเขาศึกษาจากพวกเราเฮ้ยมันเป็นเรื่องซ้ำๆแล้วเขาแก้แต่เบื้องต้นแล้วหน้าที่ต่อไปไปคงเป็นเราแล้วล่ะเราจะต้องทำหน้าที่ในการที่ลงทำรายละเอียดต่อไปเรารู้ตำรับตำราเยอะเราเป็นนักอภิธรรมเราเป็นนักตำราเราเป็นนักพระไตรปิฎกเราเป็นนักบาลีอ่ะหน้าที่ต่อไปต้องมาถึงพวกเราแล้วทำไมเราไม่ทำงานเป็นกระบวนการเป็นกระเป็นกระบวนทัพอ่ะในการออกรบช่วยเหลือในการสู้กับกิเลสตัณหากิเลสมารไม่สู้กับซากข้าศึกศัตรูของความเห็นผิดทำไมเราไม่คิดแบบนี้วะเรารวมตัวกันดีเราร่วมมือกันคนพุทธมานั่งทะเลาะกันแต่ในขณะที่ศาสนาอื่นเขากำลังพยายามจับมือร่วมมือกันและกำลังเข้ามากินคนของเราเนี่ยเอาไปว่าเขามีเหตุผลมากกว่าเราเยอะแต่ในขณะที่เขากำลังเดินหน้าลุยทัพในการประกาศความเชื่อของเขาและให้เป็นสัจจะความจริงของแต่ละคนแล้วคนก็เดินออกไปรับความเชื่อในศาสนาอื่นเต็มไปหมดเพราะอะไรเพราะเห็นว่าคนในศาสนาพุทธมานั่งธรรมะมานั่งทะเลาะกันเองอะ ทำไมเราไม่เลิกทะเลาะกันแล้วจับมือกันมาจัดงานเสวนาธรรมกันบ่อยไหมทำคืนต่อธรรมอะไรที่อาจารย์เคยทำผิดอาจารย์ยกมือไหว้ขอโทษตรงนี้เลยทำคืนต่อธรรมสารระวังกลับมาคืนดีกันได้ไหมกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่ต้องมาทะเลาะกันแล้วจับมือกันร่วมกันเผยแผ่พระศาสนา แล้วเราจะไม่ใช่ว่าคนดังทุกคนเนี่ยถ้าอาจารย์เปิดตัวออกมาคนนี้เป็นแบบนี้แบบนั้นนะคุณจะถ้าอยากดังคุณจะได้เป็นคนดังหรือคุณไม่ได้อยากดังคุณอยากสอนธรรมะที่ถูกต้องเดี๋ยวจะดึงมาช่วยกันสอนมานั่งไลฟ์สดกับอาจารย์มานั่งคุยกันอาจารย์สอนผิดเรื่องไหนพูดตรงนี้เลยอาจารย์ไม่อายแล้วแก้กันเลยแลกเปลี่ยนความเห็นกัน อาจารย์ไม่อายอาจารย์นี่เบียร์สอนผิดเรื่องนี้นะไม่ต้องเรียกอาจารย์ก็ได้เบียร์เราสอนผิดเรื่องนี้ผมสอนผิดยังไงพูดให้ฟังหน่อยนี่อย่างนี้อย่างนี้อ่ะผมมีความเห็นมุมนี้คุณมีความเห็นมุมนี้อ่ะลงความเห็นกันอันนี้ยังขัดแย้งกันอยู่พระพุทธเจ้าบอกนั่งคุยกันเลยอาจารย์พร้อมจะคุยมานั่งไลฟ์สดเนี่ยนั่งไลฟ์สดอย่างเงี้ยคุยกัน เราจะได้เป็นกัลยาณมิตรต่อกันเราจะได้เป็นมิตรแท้ไม่เป็นมิตรเทียมจะได้ช่วยกันขวนขวายในการเจริญมรรคของพระพุทธเจ้าออกไปในโลกเพื่อแก้ไขความทุกข์ของคนในโลกในปัจจุบันจับมือร่วมกันเลยมาพิทักษ์รักษาพระศาสนานี่สี่หลักของการพิทักษ์รักษาศาสนาแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เราเนี่ยสักหมักสมานสามัคคีกันเข้ากันได้ดีดุจน้ำนมกับน้ำมีความมองกันด้วยสายตาแห่งการรักใคร่เอ็นดูต่อกัน ทุกวันนี้มันไม่ได้มองกันด้วยสายตาแห่งความรักใคร่เอ็นดูมันมองกันด้วยสายตาแห่งการทะเลาะเบาะแว้งทิ่มแทงกันด้วยวาจาแห่งหอกปากมันไม่มีความเมตตาเอ็นดูกันแล้วอ่ะเลื่อนไอเนี่ยไอไอเนี่ย ยืนยัน เพราะหน้าที่เราเนี่ยคืออย่าทำลายทำร้ายกันเลยช่วยกันขวนขวายในการปกปักรักษาพระสัทธรรมดีกว่าร่วมมือกันช่วยกันอาจารย์ขอวิงวอนตรงนี้ในนามตัวแทนของคณะกลุ่มคนตื่นธรรมและพวกวัยรุ่นทั้งหมดทั้งต่างๆนานาเนี่ยชื่อช่องต่างๆเนี่ย ขอวิงวอนล่ะขออ้อนวอนว่าเราอย่าทะเลาะกันอีกเลยจับมือร่วมกันดีกว่าขวนขวายในการทำความภาคความเพียรมีความเมตตาสงสารต่อกันและกันและมีความเมตตาสงสารต่อคนที่ยังไม่เข้าใจธรรมะให้มีโอกาสในการเข้าใจธรรมะร่วมกันแล้วประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมช่วยกันในการดึงคนออกจากความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นที่ถูกต้องเมื่อเขามีความเห็นถูกต้องเขาจะได้ตั้งใจในการศึกษาหลักธรรมะพระพุทธเจ้าอย่างจริงๆจังๆสักทีเขาจะได้มีความสุขในปัจจุบันเราบอกกันแต่ละคนไม่ใช่หรอว่าทุกคนล้วนแล้วแต่มีความเมตตาสงสารต่อคนในโลกที่มีโอกาสในการฟังธรรมจากพวกเราแล้วบอกว่าเราสอนผิดเราสอนแตกต่างจากพวกคุณเราสอนแตกต่างจากตำรับตำราในพระไตรปิฎกดังนั้นพวกคุณมาเป็นร่วมกันไหมมาจับมือกันคุณว่าถูกใช่ไหมงั้นมาช่วยกันขวนขวายถูกเราจะได้จดจำในสิ่งที่ถูกต้องด้วยมาช่วยบอกเลยคุณรวบรวมมาเลยอะไรเราสอนผิดแล้วมานั่งคุยกันไม่ใช่มาทะเลาะกันไม่ใช่มาเถียงกันคุยกันว่าทำไมเราถึงสอนแบบนี้แล้วทำไมคุณถึงพูดในมุมนี้แล้วมาจูนกันถ้าเข้ากันได้รับไว้เข้ากันยังไม่ได้วางไว้ก่อนไม่ใช่ไอ้หยิบเอาเฉพาะไอ้ตัวที่เข้ากันไม่ได้มานั่งด่ากันมานั่งเถียงกันเข้ากันไม่ได้เก็บไว้ก่อนไม่ต้องเอาออกมาประจานให้คนอื่นเขาเห็นไม่ต้องเอามานั่งด่าทอต่อว่ากันให้มันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันดังนั้นขอวิงวอนช่วยกันอย่ามาฟ้องร้องกันเลยอย่ามาด่าทอต่อว่ากันเลยอย่าเอาใครไปแขวนกันเลยขอให้เข้ากันได้ดีดุจน้ำนมกับน้ำเป็นกัลยาณมิตรต่อกันตักเตือนกันตำหนิกันด้วยความเมตตาด้วยความเคารพนบนอบต่อกันในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นบุตรที่เกิดจากปากในฐานะของที่เราเป็นบุตรที่เกิดจากธรรมวินัยเดียวกันคือหลักพระธรรมคำสั่งสอนคือหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดเราเป็นพุทธบริษัทสี่เป็นบริษัทเดียวกันคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเราคือบริษัทเดียวกันเราเป็นอยู่ในฐานะฆราวาสเหมือนกันเราอยู่ในฐานะของลูกศิษย์ต่ออาจารย์ที่เป็นพระภิกษุสงฆ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอวิงวอนให้เรากลับมาสมัครสมานสามัคคีกันเข้ากันได้ดีดุจน้ำนมกับน้ำเถอะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์ขออะไรที่ผิดพลาดไปแล้วขออภัยต่อกันละกันอะไรที่สามารถเข้ากันได้กลับมาเข้ากันได้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะเออ ใครมีประเด็นอะไรอีกเนาะ